สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2026 ทุกท่านนะครับ และก็สวัสดี FC ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอล FA คัพของอังกฤษ เฮาซิตี้แพ้เชลซี 0-4 และเล็กแฮมชนะอิปสวิชทาวน์ 1-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะไมนซ์ 05 4-0 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลี ปีซ่าแพ้เอซีมิลาน 1-2 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เอลเช่เสมอโอซาซูน่า 0-0 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส แลนชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 3-1 และโมนาโกชนะน็องต์ 3-1 ผลฟุตบอลเจลีก วิสเซลโกเบชนะวีวารานาซากิ 2-0 ผลฟุตบอล BYD SEALION 6 ลีกวัน ชลบุรีเสมออุทัยธานี FC 1-1 ผลฟุตบอล BYD SEA 5 ลีก 2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะบางกอก FC 3-2 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกส ซานตาคลาร่าแพ้เบนฟิก้า 1-2 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ วอลเลนดัมชนะ PSV ไอโอเฟน 2-1 ผลฟุตบอลลีก เดอซ์ ฝรั่งเศส อาเมียงแพ้ดันแคก 1-4 เก่งมงฟูดแพ้โรเดลอเวลอน 1-2 ลาวันลัวเสมออันเนซี่ 2-2 โป FC แพ้บูโลน 1-2 และเลสตาชนะนองซี่ 2-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน เนิร์นแบร์กชนะคาสคู 5-1 และดุยเซลดอร์ฟเสมอพอยเซน 0-0 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน อัลเมเรียชนะอันดอร่า 3-2 ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันซาบาแพ้อันอาลี 2-5 อันฮีลาชนะอันอิติฟาส 2-0 และอันอิติฮัดชนะอันไฟฮา 2-1 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก เลนดอสชนะเวลเล่ 2-0 ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี กาตาซารายชนะอียุปสปอร์ 5-1 และอารัญญาสปอร์ชนะซัมซุนสปอร์ 3-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ